ก็ยังมีปัญหาในตัวผมอยู่ในทุกๆวันนี้ก็
ทุกวันนี้นอนหลับหรือยัง
นอนหลับไหมหลับยากอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรผมใช้วิธีคือเราทำงานตอนเช้าแล้วก็เข้าทำเพลงตอนเป็นกะดึกก็เลย
มันคือ ฉันก็ถึงบอกไง
วนอย่างเงี้ยถึงเช้าทุกวัน
ฉันถึงบอกว่าอย่างแรกอีแน็กจะต้องเริ่มจากอย่างแรกคือต้องเริ่มนอนบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าทุกวันอ่ะถามสิ
ไม่นอนเลยเหรอ
อืม
มันเคยไม่นอน
นอนวันละกี่ชั่วโมง
มันเคยไม่นอนหนักสุดกี่วัน
โอ้มันเป็นเรื่องปกติของถ้าคนทั่วไปที่ฟังเนี่ย ถ้าคนไม่เคยเจอกับเพื่อนที่มีอย่างนี้เป็นแนวนี้เยอะนะครับผมจะพยายามพูดไม่ให้มันเครียดมากนะแต่ว่าถ้าคนเข้าใจก็จะเป็นเรื่องปกติคนไม่เข้าใจก็จะมองเป็นเรื่องเวอร์สำหรับคนที่แบบไม่หลับเป็นระยะเวลานาน
ค่ะ กี่วัน
นานแค่ไหนที่มัน
นานนานนานแต่ผมก็คือผมใช้วิธีว่าผมมีความสุขในการวันไหนผมได้พักผ่อนผมค่อยพักผ่อนผม
อืม
หากิจกรรมอย่างอื่นทำไม่ให้เครียดเกิน
อ๋อหมายถึง
ไม่ให้อะไรเกิน
หมายความว่า
ก็รอไปจนกว่ามันจะน็อกไปเอง
อืมใช่ใช่ครับ
คือหมายความว่าทำงานต่อเนื่องไปเลย2
ไม่นอน
วัน
ส่วนใหญ่ทำงานต่อเนื่อง
ไม่สิ ติดต่อกันกี่วัน
ต่อเนื่องกัน
ก็ทำต่อเป็นถ้าช่วงทำเยอะๆเพราะว่าถ้าเรามีความสุขเวลาผมจะมีความสุขเวลาทำงานเกี่ยวกับการแสดงหรือว่าการออกอีเวนต์เนี่ยผมจะต้องหาคนที่เราอยากให้เขามีความสุขก่อนเราถึงที่จะกล้าทำงานพวกนั้นด้วยผมจะไม่ชอบทำงานคนเดียวมากมายอะไรเงี้ยผม
เออ อา
อ่าอ่า
จะชอบว่าเอ้ยถ้า
ค่ะ
คุณมีความฝันอยากทำงานผมจะไปดันแล้วทำความฝันนั้นไปพร้อมกันเราถึงจะรู้สึกมีกำลังใจทำโอ้ได้นานมากๆนานนานนาน
กี่วันวะที่แกไม่นอนบางที
เกิน3 วันไหม
ผมเป็นพวกโหปกติเลยครับใช่ครับ
3
เห
ผม
วันอะ 3วันเหรอ
รอ
ก็คือใช้วิธีพักผ่อนแป๊บหนึ่งก็เหมือนตอนเนี้ยเราถ้าไม่ให้ว่างกลางคืนแล้วก็ใช้วิธีว่าเราทำงานพวก
มันนอนไม่ได้อะมันนอนไม่
ไลฟ์ตอนเช้าจัดเตรียมทุกๆอย่างดูแล
ไลฟ์ ค่ะ
ผมนอนเยอะผมไม่แข็งแรงเท่าแน็ก
ทีมงาน อืมอืม
ไม่แกคิดจะรักษาไหมเกี่ยวกับการนอนเนี่ย
แต่แน็กแข็งแรงกว่า
เรื่องพวกนี้มันก็เคยมีผ่านการที่แบบได้นู่นนี่แล้วแหละแต่ว่าก็คือผมอยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผมการพักผ่อนคือ
มันไม่ปกติลูก
มัน
ใช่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 
แต่ 3 วันนี่คือไม่หลับเลยเหรองีบไหม
มันไม่ปกติ
อืมๆๆๆๆอ่ะมีบ้างมีบ้างมีบ้างนิดหน่อย
มีงีบไหมนอนแบบ อ๋
อ๋อมี
ครับผม
อ
งีบโอเค
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ว่าพอวันที่นอนคือนอนทั้งวันเลยเปล่า
ไม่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 ส่วนใหญ่ก็คือตอนนี้มาใช้เวลาคือเช้าทำงานแล้วก็เย็นเข้ากะเพลงถึงเช้าวนไปเงี้ยครับเรื่อยๆ
อืม ค่ะอืม
อืม
ก็คือโอเคละแต่หวังว่าครั้งหน้าจะดีขึ้นในการนอน
ใช่ๆๆอาๆได้ขอบพระคุณ
เนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ไปลุยเพลงอย่างเดียวพอไปลุยเพลงอย่าง
อันนี้ฉันก็รู้
ได้ครับ
เดียวก็สนุกใช่
เออ
ตั้งแต่ข่าวเอาต้องขออนุญาตพูดถึงคำว่ากามินแล้วกันเนาะ
<chuckles> อาๆๆๆได้ๆๆ อืมๆครับผม
ตั้งแต่แกแยกทางกับกามินมีแต่ข่าว
อืมๆๆๆๆ
ที่แง่บวกก็มีแรกๆหลังๆกระแสมันกลับมาตีลบ
อืมๆครับผม อืมๆๆๆใช่ก็จริงๆเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทราบแล้วก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าอะไรมันจะเกิด
อืม
อืม
ขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวแล้วก็อยู่ในจุดที่ผมอะอยู่มากกว่าคนอื่น
อืม
มากกว่าเยอะเพราะนี่คือจุดที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็ทำด้วยตัวผมคนเดียวทำด้วยจริงๆมาจนแบบทุกคนได้เห็นหลายๆอย่างจนมันผ่านมาถึงวันนี้ครับจริงๆก็ไม่ได้อยากพูดถึงอะไรมากนะแต่ว่าก็คำถาม
อืม
<chuckles> มาถามอย่างเงี้ยนะ
ก็เอางี้ฉันจะถามเธอ
อาๆๆๆครับ
ในฐานะพี่แล้วกันนะ
อาๆครับผม
อย่างแรก
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
personal ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ครับผม
อืม
เขาอะซึ่งความจริงเราก็แต่ขณะเดียวกันก็ต้องตอบเพราะมัน
อืม อืมๆ
เป็นคำถามที่
ใช่
ๆครับผม
หลายๆคนอยากรู้
เริ่มจากอาเธอร์ก็คือหลานคุณเอง
อาๆๆอาๆๆอา
ครั้งหนึ่งเมื่อก่อนต้องยอมรับแน็กอาเธอร์และรับงานคู่กันมาตลอด
ๆใช่ครับผม
นึกออกปะเป็นคู่ที่แบบว่าหลายๆคน happy มาก
อืม
อืม
สรุป
ผมจำได้วันที่ผม พาหลานเข้าครั้งแรกที่เราพยายามทำให้เขาเป็นคนที่แบบน่ารักมีคนรักนะเคยได้มาออกรายการนี้ด้วย
อืม อืม อืม
ใช่ใช่
ตอนนู้นน่ารักมากๆครับผม
อืม
ใช่ใช่
มาร้องเพลงด้วย
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าสรุปแล้ววันนั้นการใช้งานหลานคุณไม่เคยแบ่งเงินให้บ้านเขาเลย
คุณคิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นปะล่ะ
อ่ะถ้าฉันรู้ว่าแกเป็นคนสปอร์ตอันนี้คือสิ่งที่ฉันรู้ตั้งแต่แกเด็ก
ใช่ คุณ สิ่งที่ผมต้องมายอมรับในหลายๆเดือนนี้นะผมต้องมาอยู่กับสิ่งที่ผมบอกว่าผมไม่เคยให้อะไรหลานผมเลยแม้แต่บาทเดียว
ๆอืม
แม้แต่อย่างเดียวผมก็แปลกเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้นะแต่ผมก็เฉยๆเพราะผมก็รู้เหตุผลที่เขาคิดอะไรกันอยู่ในหัวอะไรเงี้ย
อืม
และเรื่องเปียโนอันนี้
โอ้โห
อธิบายหน่อย
ผมนี่ยิ่งผมจะบอกให้นะครับวันที่ผมไม่มีเงินนะวันที่ผมมีเงินน้อยมากนะ
อืม
อืม
ผมกล้าซื้อของเล่นให้หลานผมโดยที่ผมไม่เหลือเงินผมก็กล้าซื้อ
อืม
ชีวิตผมเนี่ยมีข้อผิดพลาดอันเดียวที่หลายคนอาจจะ มองว่า สำหรับผมนะผมไม่น่าทำมันเลยผมชอบผมพูดตรงๆนะมันถึงวันนี้แล้วผมชอบสร้างภาพให้คนใกล้ตัวผมอะดูน่ารัก
อืม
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 ชอบทำให้ดูดี ผมไม่ชอบทำให้ภาพผมเป็นคนที่ให้คนแล้วมาถ่ายรูป
อืม
อืม
ทั้งชีวิตเนี่ยผมให้ของคนหรือทำอะไรเยอะมากนะครับ
อืม
ผมไม่เคยถ่ายรูปผมให้บ้านคุณแม่ผมผมไม่เคยถ่ายรูปผมให้เงินคุณแม่ผมผมไม่เคยถ่ายรูป
อืม
อืม
ผมให้เงินวันเกิดหลานผมไม่เคยถ่ายรูป
อืม
ผมให้รถที่เขาใช้อยู่ทุกวันเนี่ยวันเกิดผมก็ไม่เคยถ่ายรูป
อืม
ผมให้ทุกอย่างที่ผมให้ได้แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องมาเจอคือผมไม่เคยให้อะไรแม้แต่ชิ้นเดียวบาทเดียว
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
แปลกดีไหม รู้สึกยังไง ผมรู้เหตุผลอยู่ที่ว่าเขาทำอะไรกันอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่า ก็เป็นหลานที่ผมเคยรักมากเพราะผมมั่นใจว่าผมเป็นคนเลี้ยงมา
อืม
ระดับหนึ่ง
อืม
รับส่งที่โรงเรียนเองเลี้ยงมาพาซื้อของเท่าที่ผมจะซื้อให้ได้
อืม
ให้โอกาสสอนให้แสดงให้น่ารักแม้แต่วันเกิดเนี่ยผมให้ของเขาเนี่ยผมเป็นคนอย่างนี้นะผมพูดในมุมตลกนะ ผมเป็นคนเวลาให้ของขวัญวันเกิดคนอ่ะผมจะชอบบอกว่าผมไม่ได้ให้
อืม
ความซวยของผมคือผมใช้วิธีถ่ายข้าวมันไก่ น่ารักน่ารักเพราะว่าเราไม่อยากให้เป็นตัวอย่างที่ว่า
อืม
เด็กๆต้องมาดูว่าเฮ้ยวันเกิดต้องได้ของใหญ่โต
อืม
ต้องได้เงินเป็นก้อน
ครับ
ผมเลยว่าอยากทำให้หลานดูน่ารัก เอาข้าวมันไก่ให้หลานแล้วก็ถ่ายวิดีโอเชื่อไหมมันย้อนมาวันนี้ผมโดนด่าว่ามีปัญญาให้แค่นี้กับหลานข้าวมันไก่
อืม
แต่ความจริงเราไม่ได้
โอ้โห
ถ่าย
ผมไม่ชอบถ่ายครับผมไม่ได้ชอบเป็นคนชอบถ่ายรูปหรืออวดเวลาเราไปทำ อะไรมากมาย
อืม
ครับ
ทำบุญทำอะไรเงี้ยผมไม่เคยมาถ่ายรูปผมให้ของคนผมไม่เคยถ่ายรูปแม้แต่กับแฟนผมผมให้เงินสดในวันเกิดหรืออะไรผมก็ไม่เคยออกมาเป่าประกาศอะไรเพราะว่า
อืม
ผมไม่อยากเป็นตัวอย่างที่แนวแบบว่าอะไรนะ ว่าต้องให้ทุกคนมาแบบเฮ้ย ต้องให้ของแบบนี้แบบนี้กันเนี่ยผมจะติดนิสัยแบบเฮ้ยผมให้ทุกวันสำคัญสำคัญที่สุด
อืมอืม
อืม
แล้วการทำแบบเนี้ยมันทำให้คนมองคุณไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วคุณ
ใช่
happy เหรอครับ
happy ไหมจริงๆผมก็เป็นคนที่คิดว่าบางทีก็อยากออกมาแก้ไขบางทีก็ไม่อยากพูดเพราะผมรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตผม มีน้องๆหลายคนที่ผมแบบว่ากำลังอยากทำเพลงด้วย
อืม
อืม
อยากร่วมเดินทางสิ่งที่ผมอยากทำอยู่ด้วยผมรู้สึกว่าผมไม่อยากให้มันมีผลกระทบไปกับคนใกล้ตัวผม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบรู้สึกว่าเรื่องอะไรบางอย่างเราทนได้แล้วก็จะทนให้มันถึงที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่เวลาไลฟ์สดก็แน็กก็จะพูดว่าอย่าไปด่าคนอื่นเขามาด่าแน็กครับ
ใช่ใช่ใช่ผมนี่
ไอ้ตรงไอ้คำพวกเนี้ยมาด่าแน็กมาด่าแน็กน่ะมันทำให้แน็กแย่ลงหรือเปล่าเลยทำให้แน็กเครียดถึงทุกวันนี้
มันทำให้ผมก็เป็นคนอดทนมากระดับ
อืม
เออ
หนึ่งนะครับผมต้องเป็นคนอดทนที่ก็ถือว่าอดทนมากๆอะเพราะผมคือประมาณว่ายังไงอะ
อืม
คือไม่ว่าเรื่องอะไรเรารับแทนเราก็พร้อมรับแทนเรื่องอะไรที่เราไม่ได้ทำ
อืม
คนยัดเยียดให้เราเป็นคนทำเราก็ยังต้องบอกว่าทำ
อืม
เรื่องอะไรไม่ดีก็ต้องรับเรื่องอะไรดีเพราะว่าผมไม่ใช่คนดี100%อยู่แล้วถ้าแบบในเรื่องปกติ
อืม หลังจากนี้จากไอ้แน็กเอาจริงๆนะแน็กที่ฉันเคยรู้จักมาคือเป็นแน็กปล่อยผ่าน
อืม อืมอืม
แม่งเอ้ยไม่เป็นไรพี่ช่างมันเถอะ
อืม
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในฐานะที่เห็นแกมาตั้งแต่เลขตัว
ครับ อืม
เลข10กว่าอายุ10กว่า12 13อะไรเงี้ย
ฮะ
ครับ
จนถึงวันนี้เลข3เนี่ย ทำไมแกอยู่วันนี้แกพร้อมที่จะสู้กับทุกคน จากที่แบบว่าเมื่อก่อนเป็นคนปล่อยผ่านอะไรคือจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ย ใครทำอะไรมากูก็สู้กลับพร้อมจะเสียเวลาจะสู้กลับ
ผมเบื่อแล้วครับ เพราะว่า
เบื่อเรื่อง
หลายอย่างเหมือนที่ผมโดนด่าทุกวันเนี้ยผมยังงงเลยว่าเอ๊ะสรุปผมเป็นคนแบบแย่ขนาดนั้นไหมเหมือนผมเนี่ยโดนโกงเงินโกงทำบ้านค่า
อืม
อืม
ก่อสร้างมากมายเนี่ย
อืม
เหตุผลของผมจริงๆเลยนะครับมีแค่ว่าทำไมผมไม่แจ้งความไม่ไปตามเพราะ
อืม
อืม
อะไรเพราะผมรู้ว่าถ้าผมไปตามคนพวกนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องไปหลอกคนอื่นเพื่อเอาเงินมาให้ผม
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ผมไม่
โดนโกงมาเท่าไหร่เรื่องข้างบ้าน
เลย โหยเยอะมากมายพี่
อ๋อที่เคยบอกใช่ไหม
เยอะ เยอะกูโดนเยอะมากแต่ว่า
เยอะ
เออ
คือสิ่งเนี้ยคนกลับมาด่าผมว่าตอแหล
อืม
บอกว่าพูดโม้เป็นคนอื่นคงต้องไปแจ้งผมบอกว่าชีวิตผมเป็นอย่างนี้จริงๆผมเป็นคนที่ไม่อยากให้คนอื่นมาเดือดร้อนแทนเรา
อืม อืม ฮะแต่จริงๆตั้งแต่วันนั้นก็ไอเรื่องที่เมื่อกี้ถามก็คือจบได้ไปเอาเปียโนคืนจากอาเธอร์ไหม
อืม อืม โอ้โหเรื่องนี้ผมตลกที่สุดเลยสิ่งที่ผมต้องเจอเนี่ยผมเป็นคนที่ให้ของหลานทุกอย่างเท่าที่ผมให้ได้
อืม
ผมชอบสนับสนุนเด็กๆทุกคนนะครับที่รักในดนตรี
อืม
เรื่องนี้ผมเคยพูดในไลฟ์ไปด้วยนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่ๆผมเขาคิดอะไรกันอยู่ ผมไม่เคยทวงเปียโนหรือของหลานแม้แต่อย่างเดียว
อืม
อืม
สิ่งที่ผมทำตอนนั้นคือผมไปที่บ้านแล้วเป็นเปียโนที่ผมคือหลานเข้าไปเล่นนะ
อืม
แล้วผมไปถึงเนี่ยเปียโนมันถูกตั้งอยู่แต่ว่ามันเป็นภาษาของเด็กนะที่เล่นที่แบบแล้วก็เขียนนู่นนี่แล้วก็ถูกตัดสายไฟ
อืม ก็คือมันพังแล้ว
พัง
คือผมอะรู้ไหมว่าเจตนาผมถามเนี่ยแต่ก่อนยังมีคนเคยดูไลฟ์ผมอยู่เลยผมบอกว่าหลานผมไม่เล่นผมถามว่าให้น้าเอาไปซ่อมไหมถ้าเอาไปซ่อมเดี๋ยวจะได้กลับมาให้แต่หลานไม่เล่นแล้วตัวพี่สาวผมแท้ๆเนี่ยบอกว่ามันรกบ้าน
อืม
อืม
ผมก็เลยเอากลับมา
เอาแค่นั้นเอง
อ๋อแค่นั้น
ซึ่งผมบอกว่าของอีกหลายอย่างที่ยังอยู่กับคุณผมไม่เคยทวงแม้แต่อย่างเดียวผมเป็นคนที่ว่าผมใครยืมของไปเนี่ย สมมุติว่าผมจะใช้คืนนะผมไม่เคยขอคืนนะผมใช้วิธีซื้อใหม่
อืม
ครับ
อืม
เพราะว่าของทุกอย่างที่ผมซื้อเนี่ยผมจะชอบซื้อมอเตอร์ไซค์คันเล็กก่อนเพื่อให้หลานผมได้ขี่ก่อนเพื่อให้เด็กแถวบ้านผมได้ขี่ก่อน
ครับ
อืม
เพื่อให้ หลายคนได้เล่นก่อนผมเป็นคนชอบซื้อของเยอะคุณก็เห็นไม่ว่าจะเป็นผมไม่ดึงคุณมาแต่คือคุณน่าจะเห็นแหละไม่ว่าจะเป็นอะไรผมจะชอบทำสิ่งเล็กๆทำให้มันแบบให้เด็กได้เล่นให้อะไรเงี้ยผมมีความสุขที่ได้เห็นเด็กเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ย
ครับ อ่า
อืม
ครับผม
อืม
ณวันนี้กับความสัมพันธ์กับพี่สาวขออนุญาตเสือกนะ
ครับ
ขอถามตรงนี้นิดนึงเนาะ
ได้
ขออนุญาตเสือกนะ
เลยได้เลยได้เลยครับผม
เออ
จริงๆความสัมพันธ์กับพี่สาว
อืม
เมื่อก่อนก็เป็นคนหนึ่งที่แคร์พี่สาววันนี้เหมือนกับพี่สาวเขาก็บอกว่าเมื่อก่อนเขาก็ทำทุกอย่างเพื่อน้องชายเขา
ใช่ อืม อืม
เป็น costume เป็นนู่นเป็นนี่ให้
ฮะ
ยอมลาออกจากงาน
อืม
ที่ได้เงินเดือนมาเยอะแยะ 6 หลัก
ครับ ครับ
เพื่อมาดูน้องชายแต่วันหนึ่งปุ๊บ
อืม
คุณไม่แฟร์กับพวกเขาเลย
อืมผมต้องบอกก่อนว่า ผมงงเหมือนกันนะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ไง
อืม
อืม
คุณมาบอกว่าผมทำงาน6 ปี ใครเคยเห็นผมทำงาน6 ปีบ้าง
อืม
ผมทำงานเดือนนึงเนี่ย ผมทำนะครับผมจะมีตั้งของผมไว้เลยอะ6 ปีเนี่ยไม่ใช่ละผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันเกิดขึ้นในการที่เขาบอกว่า เงินเดือนเขา6 หลัก
อืม
แล้วต้องทิ้งงาน
อืม อืม
เพื่อมาดูแลน้องชาย
อืม
จนน้องชายรวยเป็น100 ล้าน
อืม
แล้วก็ไม่ได้สนใจพวกเขา โอ้โห มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนี่ผมพูดแบบในมุมของผมเลยนะ
คือยังไงเหตุผล
คุณต้องนึกดีๆนะครับตอนนั้นคุณอยู่ไหนคุณยังอาศัยบ้านผมอยู่เลย
อืม
คุณไม่ได้มีงานทำนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมแคร์พวกคุณมากหลานผมเป็นคนเลี้ยงมาเอง
อืม
แต่ผมต้องมาโดนว่าผมเกาะหลาน
อืม
ผมต้องมาโดนว่าผมใช้ความน่ารักของหลานเป็นผลประโยชน์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า
หากิน
มันไม่ใช่และที่สำคัญผมถามตรงๆเลยนะคุยกันแบบขำๆนะถ้าคุณทำงานอยู่รายได้6 หลัก7 หลักอ่ะ
แล้วจะออก
อืม
คุณจะมาทิ้งงานไม่ได้เงินเดือนทำไมผมถามหน่อยและที่สำคัญคุณเพื่อนๆช่วยกันลองนับงานผมเลยตอนผมทำงานอ่ะ
มาทำไม เออ
อืม
อืม
ผมทำแค่เดือนละวันหรือ2 วัน
ครับ
อืม
อืม
ผมไม่เคยให้พี่สาวหรืออะไรเป็นเงินเดือนมันไม่ใช่ครับ
ครับ
อืม
อืม
ปัญหาฮะ
ไม่ใช่เลย
เขาบอกว่าจริงๆแล้วแบ่งเงินให้เขาไม่ไม่
อืม
ไม่อยากจะเชื่อนะวันต้องมานั่งสัมภาษณ์แกเรื่องพวกนี้
<laughs> ผมก็ไม่
อืม
เออ
เชื่อเหมือนกัน
คือ
ยอดเท่าไหร่
แปลกดี
พี่สาวอ่ะ
อืม
เขาบอกพวกแกไม่แฟร์คือทั้งหมดเหมือนแบบว่าแกรวยอยู่คนเดียว
ครับ ฮะ
ได้เงินไปเป็นร้อยล้านจริงไหม
100 ล้านจริงไหมชีวิตผมทำงานมากี่ปีแล้วครับแล้วผมทำงานเนี่ยแต่ละครั้งที่ผมกลับมาทำงานอ่ะผมกลับมาด้วยตัวผมเองทุกครั้ง
อืม กับอันเนี้ยเอาจริงๆอันนี้ถามแบบตรงๆ
อื ม
กับกามินเนี่ยได้เงินถึง150 ล้านไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครับผม
เป็นหลักร้อยไหม
ไม่ถึงครับผมไม่ถึงไม่ถึง แต่
แต่ก็
ก็สูงอยู่ครับผมเพราะว่าผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวผมจะ
อืม
ก็คือ
ทำได้
ณตอนนั้นก็บอกว่าแน็กกามินเนี่ยทำเงินได้เป็นหลักร้อยล้านเลย
เพราะว่าอย่าลืมว่ามีปีไหนที่ผมอยากทำพรีเซนเตอร์เนี่ยผมรับงานอ่ะผมตั้งใจรับงานเนี่ย ผมได้ของผมคนเดียวเยอะมากอยู่แล้วก็
ได้อยู่แล้ว
ใช่
อืม
ซึ่งอย่างที่พี่เห็นทุกครั้งที่ผมกลับมารายการพี่อ่ะ ผมกลับมาด้วยตัวเองทุกครั้งนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตอน Ten Fight Ten ที่กลับมาทีนึง
อืม
จะเป็นตอน2 ปีที่แล้วที่อยู่ดีผมชอบมาร้องเพลงแหกปากในคอนเทนเนอร์
อืม
ก็กลับมาด้วยตัวผมเองผมทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวผมเอง
ครับ
อืม
จนกลับมารอบล่าสุดผมก็เป็นคนสร้างตัวผมเองแล้วก็สร้างคนคนหนึ่งขึ้นมา ด้วยตัวผมเองไม่ได้มีใครย่องข้องเกี่ยวเลย
ก็คือกำลัง พูดอาจจะพูดถึงผู้หญิงคนนี้นะแต่ไม่ต้องบอกชื่อ
อืมๆๆครับผม
อ่า
เขาบอกว่าบางทีตอนนั้นน่ะคุณเอาเปรียบจ่ายเงินเขาไม่ครบบ้าง
โอ้โฮคุณรู้เปล่าสิ่งที่ผมเจอคืออะไร
คืออะไร
ผมว่ามันพูดยากอันนี้มันเป็นเนี่ยผม <chuckles> จ่ายเงินไม่ครบเป็นไปไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าเรื่องเงินเนี่ยผมทำงานมาตอนหลังเนี่ยผมยังแทบไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเลย
อืม
ผมยังมีปัญหาที่ว่าตัวผมต้องใช้เงินผมใช้เงินที่งานทำงานเนี่ยได้เงินไม่ได้เงิน
ใช่
อืม
ยังต้องเอาไปจ่ายให้ก่อนอะไรผมเป็นคนที่เรื่องเงินเนี่ยผมแฟร์มาก
แสดงว่าคุณกำลังจะบอกว่าทุกอย่างจ่ายเงินน่ะไม่ว่าเดี๋ยวมีผู้จัดการอีกนะอันนี้เอาคู่
อืม ครับ
อืม
ของคุณก่อนหมายถึงกามินเนี่ยแหละถูกต้องไหมล่ะ
อืมๆๆอาๆๆๆ
อ่า
กับกามินคุณอ่ะเอาเงินแบบว่าสูงกว่าแล้วกามินก็ได้เงิน
อืม
กามินได้เงินจากคุณ เสมอภาคไหม
เสมอภาคแน่นอนครับแล้วก็
เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ไหม
เยอะแบบที่เขาพอใจแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
เขาก็ได้ของเขากลับไปไม่ได้น้อย
<chuckles> ไม่น้อยครับผมใช่ๆ
แล้วปัญหาจริงๆในการแยกทางกันก็คือ
อืม
อืมๆๆปัญหาจริงๆแยกทางกันผมบอกเลยว่ามันน่าจะเป็นหลายอย่างที่แบบ <tsk> ผมพยายามจะไม่พูดถึงอะนะแต่ว่าในเมื่อพี่พามาถึงผมก็จะเลี่ยงมันอยู่ดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าใครไม่ได้มีปัญหากับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขา
ไม่อยากมีปัญหาเขา
อืม
ใช่ผมรู้สึกว่านะให้เขาได้ทำสิ่งที่เขาอยากทำให้เขาได้อยู่กับแฟนๆที่เขาอยากอยู่เพราะว่าตัวผมเนี่ยทำทุกอย่างให้หมดแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ก็คือ คุณเสร็จหน้าที่คุณแล้ว
ใช่ครับ
มันหมดภารกิจคุณแล้ว
ครับผมทำทุกอย่างด้วยใจผมสุดๆไปแล้ว
หลังจากนี้คือชีวิตใครชีวิตมัน แต่
<chuckles>
อีกสิ่งหนึ่ง
ครับ
ผู้จัดการ
อาๆๆ
เขาบอกว่าตอนแรกตกลงกันมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม
เฮ้ย ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเงินเดือน
อยู่ดีๆปุ๊บเมื่อเงินมันหนัก
อืม
อืมๆ
เงินหลักอ่ะไม่ใช่ไม่รู้เป็นหลัก10 ล้านหลักร้อยล้านหรืออะไรก็มันเป็น
อืมๆ
อืม
เรื่องส่วนตัวเป็นรายได้ของแกเอง
อาๆๆ
อืม
ปรากฏว่าอยู่ดีปุ๊บแกเห็นปุ๊บจะต้องจ่ายเงินผู้จัดการเป็นก้อนอุ้ย รู้สึกเสียดายเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือน
ขอเปลี่ยนเปลี่ยน
รู้ไหมเรื่องเนี้ย ผมนั่งโดนสื่อข่าวไทยเนี่ย
อืม
ด่าผมอะรวมๆอะหลายหมื่นคอมเมนต์มาก
อืม
อืม
แล้วตัวต้นเหตุเลยเนี่ยจากคุณเลยเนี่ย คุณรู้ไหมว่า สิ่งที่คุณพูดเนี่ยทำให้ข่าวแต่ละที่ทำออกไปว่า ผม ผิดสัญญาผู้จัดการ
อืมอืม
อืม
และอยากเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือน
อืม
อืม
สิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นกับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าพี่ได้ยินมาได้ยังไงผมเลยบอกว่าพี่ได้ยินมาจากใครเรื่องนี้ผมไม่เคยพูดและไม่เคยมีเรื่องการตกลงที่ว่าจะเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือนจนทำให้หลายข่าวเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยผิดสัญญากับผู้จัดการ
อืม อืม อืม
ผมไม่เคยมีสัญญานะครับแล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือนผมก็อยากรู้ว่าคุณ
เป็นยังไง
แล้ว
ไปได้ยินมาได้
ลักษณะ
ความจริงเป็นยังไง
ยังไง
ลักษณะความจริงมันคืออะไร
เออ
เออความจริง
หือ
ความจริงมันคืออะไร
คืออะไร
ก็ตามนั้นนะครับผมไม่เคยเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเดือนและผมไม่เคยลดเงินเดือนพนักงานของบริษัทผม
ไม่เคยเอาไงแล้วมีปัญหากับผู้จัดการจริงๆแล้วมีปัญหาเพราะว่าเหมือนแบบว่า
อืมๆ ผมมี
เห็นเป็นเงินก้อนปุ๊บแล้วไม่จ่ายเขาหรืออะไรยังไง
โอ๊ ยไม่ใช่แน่นอนครับผมบอกเลยว่าเรื่องลึกๆเนี่ยผมต้องไปจัดการของตัวผมเอง
มันจะอยู่คดี
ครับผม
อันนี้คุณจะต้องมีการฟ้องร้องกันไหม
อาๆใช่ๆผมก็คืออะไรถ้ามันเป็นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าบางทีผมก็พูดตรงๆนะผมก็หมั่นไส้เหมือนกันแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่ใช่คนดีมากนะแต่ว่าก็คือ ผมทำอะไรแบบ ถูกต้องทุกอย่างแล้วก็ทำดีที่สุดแล้ว
อืม
แต่ว่าผมต้องมาเจออะไรบ้างไม่รู้ก็ให้มันเป็นเรื่องที่เดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์กันแล้วกัน
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปุ๊บ แน็กบอกว่าแม้จะต้องขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรก็พร้อมจะเสียเวลาแล้ว
<laughs> พร้อมผมเบื่อแล้วผมมาทำเพลงผมมีเวลาว่างเยอะขึ้น <laughs> ครับ
อืม